สวัสดีครับทุกคนวันนี้กวินพาเที่ยว
วินอยู่กับใครครับ
ตีฟาร์มตีฟิล
ตีฟาร์ม
สวัสดีครับ
ตีฟิล ตีโอนโยตีแขกเอ้ย วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มา ใครจะไปรู้ล่ะ
โดดเนิน
เดินเนินที่นี่ที่ไหน
E S C พา
E S C
อี เอส ซี เราไปลุยกัน challenge แรกของเราคืออะไรครับ
โดดเนินขาดครับ
เดินเนินขาดไปได้ไหม
เจ็ดเมตรเองครับ
ทำไม่ได้แต่ไป
ไปดูป้ายนำไปเลยไปยังไง
อยากไป
ไปวิ่งไปเลยครับ เจ้าวินผู้ไม่เคย pumptrack นะครับ Ride or die ไปเลย ฮิว challenge แรกของเราครับ โดนขาตรงนี้ฟุ้งไปลงตรงนู้น เจ้าฟาร์มบอกว่าเจ็ดเมตร ใครดูก่อน
ผม
ลูกโอนเป็นตากล้อง
In trust แต่พ่อ
วินอะไรนะ
ไม่ trust ตีฟาร์ม trust แต่พ่อ
ไม่ trust ตีฟาร์มแต่คนนี้เขา trust นะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มาดูกันครับ
รออยู่นี่ก็ได้
นู่นไป spin จากนู่นเลยไกลรีบๆเลยครับ เรามาดูกันนะ
น่าจะลงมาตรงนี้แล้วก็
จะผ่านไหม โอ้ปั๊มมาอย่างเร็วเลยอะ ว้าว แก๊ป อ๋อโอ้โหคนนี้อย่างชิวเลย เฮ้ยหนู หนูทำอะไรหนู
ตอนนี้พ่อโอจะโดดข้าม จะโดดข้ามตีฟาร์มสตรีมมาจากไกล กำลังมากำลังมา
มาแล้ว
โดด
ผ่านไปแล้ว
ต้องทำอะไรหน่อยครับต้องทำอะไรหน่อยครับ
ครับผม
รู้สึกดีแค่ไหนครับรู้สึกดีแค่ไหนครับ
รู้สึกเก่งนิดหน่อยครับแต่ก็ได้ ย่า
การขึ้นท่าไฟเหรอ
เฟลก็เหยียบเด็กไปเลย
โอเคขอบคุณครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ เมื่อกี้มัน ฟรีไหลนะ ดูครับสองพี่น้องไปลากกันแล้ว พี่จะไปลากแต่น้องบอกว่าอย่ามาลากนะใจคอไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วโอ้โหปั๊มมาอย่างเดียว ว้าว นะครับหรือปั๊มมาแล้ว น่าจะคอนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมา โอ้โห
มีคนนอนอยู่ตรงนั้นน่าจะได้
ตานายหรือเปล่า
ทำไม่ได้อะ
เดี๋ยวปั๊มไม่เฉยก็ได้ กวินไม่เคยมาครับครั้งแรกที่กวินมา สอบโอยครั้งที่สอง ไป
ขอครับพ่อใส่ขอจักรยานแล้วมันไปก่อน
โอเค โอ้ตามไม่ทัน ว้า ลงเป๊ะเลย
เราจะมาโดด
โดนอะไรครับ
โดดเนินนะครับ
ไปเดี๋ยวโลนจะตามฟิวฟาร์ม ไป โอ้ทันไหมเนี่ย อ้า ไม่เข้า ต้องเอาใหม่อันนี้ไม่ข้าม
ทุกคนอยากเห็นผู้ใหญ่ดื้อไหมครับ ผู้ใหญ่ดื้อลงมาเลย ตอนนี้ผู้ใหญ่ดื้อจะขึ้นไม่ใช่ลง
ได้แค่นี้
เมื่อกี้เกือบถึงครึ่งนะ
เกือบแล้ว นิดเดียว ดื้อ คราวนี้ตามเจ้าฟิวครับ โอ้โห ฟาร์มฟิวครับจะโดดแหลมน้อย เฮ้ย ไปไหนอะนาย
ไปไต่กำแพง
ไว้ เด็กอะไร pump track มีไม่เล่น
ไต่กำแพงมันดีกว่า
เออ อะไรนะ repeat it
พอแข่งแบบ แบบไม่ได้ ทำเล่นนะแบบจริงจริงจังเลย
ดูเขาท้านะดูเขาท้าที่สองแข่ง pump track เมื่อกี้แล้วเนี่ย ไป แต่เมื่อกี้ใช้รถคันนั้น <laughs> three two one let's go เอาจริงเลยนะ แข่ง อ่า เนาเขาเนา ไป โอ้โห รอบนี้กวินจะ ปั่นไหลๆมาเลย
ไปเลย
อุ้ย โอเค ปั่นไปปั๊มไปเรื่อยๆ โอเค ฮิว ฮะเบรกทำไม มาเลย
ไม่รู้อ่ะ เขาถ่ายอะไร
เดี๋ยวพ่อ จะถ่ายเจ้าฟาร์มฮะเป็นช็อตไป full lap ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปรออยู่ตรงนู้น โอ้โหมองเห็นไหมเนี่ย โดดโอ้ โหโห ฟางกับคลิปฟิลไปจะไปจะไป ฟางกับฟิลทำอะไรครับ
โดดโดดโบแล้วก็ไต่โบให้สูงที่สุดครับ
เป้าหมายคือตรงนู้น ไป เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเอากล้องใหญ่มาถ่ายตรงเนี้ย โคตรเจ๋งเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวกล้องใหญ่มาถ่าย เดี๋ยวก่อนไปเอากล้องใหญ่ฮะ ดูจากมุมนี้ มาเลย โอ้โหสองพี่น้อง โอ้ไปแบบนี้นี่เอง ว้าว สุดจัด อึ้งครับโอ้ฟาร์มาครับ
วันนี้ไม่อยากค่อยเล่น
โอ้โหอย่างสูง
การสปริงขาระเบิด
ว้าว เดี๋ยว จานโอนจะเล่นท่าตามจานแดง
จานโอนเหรอ อืม
โอ้
นี่แหละน่าจะเป็นเหตุผลที่โลแตก
จริงเหรอ
อาจจะนะที่
ร้อยเออ อู้ <laughs>
สำหรับวันนี้นี่ดีมากเลยนะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม
ดี
มาก
มาเจอกันในรอบกี่ปีเนี่ย พวกนายสามคน
หนึ่งสาม
สำหรับอีสามปีเลยเหรอ ESC pumptrack เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
ไม่รู้คือ
ฮะ
ไม่รู้
สนุก
เขาทำยางของรถวินแตก
สนุก ใช่ ยางรถกวินแตก แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับที่เมืองเลยใช่ไหม เจอกันที่เมืองเลย pump track
แล้วจะทำอะไรเหรอ
เราจะไปปั๊ม pump track เอ้ยไม่ใช่ ปั่น BMX แล้วก็ pump track มีโดดเนินใหญ่ด้วย See you next one to the right or die.
ไม่ได้บอกอ่ะ อืม
<laughs>